สำหรับคนที่ติดตามผมมานานๆแผ่นใสการเทรดคืออะไรเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกเลยครับ แผ่นใสการเทรดเนี่ยถ้าให้อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆมันคือเงื่อนไขที่ตายตัวของกราฟในแต่ละ time frame นั่นหมายความว่าไอ้ใน1แผ่นใสเนี่ยมันอาจจะมีทั้งหมด10ข้อ15ข้อหรือกี่ข้อก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นการตัดกราฟที่ไม่จำเป็นออกไม่ว่าจะเป็นการดูเงื่อนไขใน A ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขการค้างขึ้นของ Sto overbought เป็นเงื่อนไขของ Sto ค้างลง oversold ซึ่งทำให้เรารู้ได้ว่าราคาเนี่ยมันจะวิ่งขึ้น overbought หรือ oversold แน่ๆ1เที่ยว1รอบ Sto overbought หรือ oversold หรือว่าเงื่อนไขในการส่งต่อมอบอำนาจเข้าใจไหมครับใน1แผ่นใสเนี่ยมันจะมีหลายข้ออาจจะ10ข้อ15ข้อ20ข้อหรือกี่ข้อก็ตามแต่ซึ่งไอ้แผ่นใสนี้นี่แหละมันคือพระเอกของเราครับเป็นเหมือนคัมภีร์ของเราว่าเงื่อนไขนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่เราจะรู้ทันทีว่าเฮ้ยต่อไปลำดับถัดไปเราต้องทำอะไรด้วยเงื่อนไขที่ตายตัวของกราฟที่เช่นในเงื่อนไขของ time frame day time frame 4ชั่วโมง time frame 1ชั่วโมง3ชั่วโมง2ชั่วโมง1ชั่วโมงก็ตามแต่ทุก time frame จะมีเงื่อนไขหรือแผ่นใสเสมอซึ่งแผ่นใสเนี่ยเหมือนกันในแต่ละ time frame มันใช้บทบัญญัติข้อเดียวกันดังนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้เงื่อนไขนี้แล้วเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ได้อย่างไรยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราเปิดกราฟทองคำมาหรือเปิดหุ้นมา1ตัวปรากฏว่าเราเจอว่าเฮ้ยตามเงื่อนไขในแผ่นใสของ4ชั่วโมงเนี่ยณตอนนี้นะมันบอกเราว่า time frame 4ชั่วโมงค้างลง Sto oversold 1เที่ยวคำถามคือเราควรจะทำยังไงครับสิ่งที่เราจะทำคือเฮ้ยวันนี้เรารู้แล้วเราจะเข้ามาเก็งกำไรเรารู้แล้วเราก็ทำหน้าที่ในการรอ time frame ที่คุยกับ time frame 4ชั่วโมงรู้เรื่องแล้วรอให้ time frame นั้นๆยกตัวอย่างเช่น time frame 2ชั่วโมงคุยกับ time frame 4ชั่วโมงรู้เรื่องให้เรารอสัญญาณการเปิดหน้า sell หรือเปิด short หรือขายจาก time frame 2ชั่วโมงเป็นต้นแล้วนี่แหละครับมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะทำให้เราวางแผนได้อย่างมีนัยยะเพราะเรารู้เรื่องของแผ่นใสนี้ซึ่งมันเป็นบทบัญญัติกฎที่ตายตัวของกราฟกราฟบอกค้างขึ้นยังไงมันก็ต้องขึ้นกราฟบอกค้างลงยังไงมันก็ต้องลงเพียงแต่ว่าเราต้องรอเงื่อนไขกับ time frame ที่คุยด้วยกันรู้เรื่องเป็นตัว confirm นึกออกไหมครับอันนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นคร่าวๆให้เข้าใจง่ายๆเรื่องของแผ่นใสแผ่นใสยังจะมีเรื่องของอะไรอีกครับจะมีเรื่องของการส่งต่อมอบอำนาจการขึ้นหรือการลงของราคาไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใดก็ตามแต่คุณคิดว่าราคามันสามารถวิ่งขึ้นไปได้เรื่อยๆโดยที่ไม่มีการย่อลงของราคาแล้ววิ่งขึ้นต่อไหมครับคำตอบคือไม่โดยเฉพาะ time frame ใหญ่ๆเช่น time frame day time frame 4ชั่วโมงมันไม่ได้ควรเป็นแบบนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้เงื่อนไขในแผ่นใสนี้ว่าไอ้ข้อนี้ที่บอกว่าเงื่อนไขการส่งต่อมอบอำนาจของกราฟใน time frame นั้นๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรือมันกำลังเกิดขึ้นหรือมันเกิดขึ้นไปแล้วมันจะทำให้เรารู้ทันทีครับว่าณตอนนี้ที่เรากำลัง action อยู่ที่เรากำลังเทรดอยู่นั้นเรากำลังอยู่ใน process ไหนขั้นตอนอะไรและนี่แหละคือความสำคัญของคำว่าแผ่นใสที่ผมนำมาเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกในวันนี้ครับ